สวัสดีครับ วันนี้เจอช่างแกะที่บ้านอีกครั้งนะครับ วันนี้ ก็จะมาคุยเรื่องมีดนะครับนะมีดพกในกระเป๋า <laughs> มีดพกในกระเป๋านะครับ มีดพกในกระเป๋ากางเกงนะฮะ ก็ บางคนเนี่ยครับถามมานะครับ FC ช่างแกะบอกอยากจะได้มีดเล็กๆครับใส่ในกระเป๋านะกระเป๋าถือกระเป๋า กางเกงหรือกระเป๋าหลังหรือว่าเอาไว้ที่โต๊ะทำงานครับใช้ปาดใช้เฉือนใช้ เชือดใช้เฉือนใช้ปาดใช้แกะกล่องพัสดุ อะไรหรือว่าเนี่ยครับเอาไป ตัดสเต็ก <laughs> หั่นหมู อะไรได้นะครับนะก็มีอยู่ครับนะ ของเนี้ยก็มีอยู่ของลูกชายนะครับนะลูกชายเคยทำเก็บไว้นะครับเขาสั่ง ให้ทีมงานก็ทำเก็บไว้นะครับก็ ตอนนี้ว่าผมว่า เลยถามว่าจะอยากจะขายไหมเอาตังค์ไหมนะเขาก็บอกว่าโอเค ครับเพราะว่าเก็บไว้นานละก็เหลือไว้ให้เขาสักเล่มสองเล่มนะครับก็จะเอาออกขายนะครับเนี่ยครับเป็นมีดที่พกในกระเป๋านะครับแบบนี้นะครับนะ ก็น่ารักนะครับ <laughs> เป็นมีดที่น่ารักน่าชังมากนะครับมาถ่ายดูใกล้ๆนี่ก็ได้ครับนะ อันนี้เป็นซองหนังแท้นะครับนะ ซองหนังแท้เลยนะครับนะ ก็เป็นมีดไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับนะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับเป็นมีดทรงอันนี้เลยนะฮะด้ามนี้เป็นฟูแทงนะด้ามนี้ฟูแทงเนี่ยด้ามเนี่ย หนาเลย อันนี้ทำจากเหล็กก้านวาวนะครับนะ เขาเรียกว่าไม่ใช่ว่าก้านวาวเป็นจานของก้านวาวนะครับที่กลมๆที่เป็น ที่อยู่ในลูกสูบนะครับนะ เขาเรียกอะไรไม่รู้ เป็นแผ่นมันก้านวาวจะเป็นแท่งใช่ไหมแล้วก็จะมีเป็นแว่นนะเป็นกลมๆอยู่ที่แป้นวาวไม่รู้นะเรียกไม่ถูกสักทีนะครับนะ
แป้นวาวไหม
อันนี้เป็น เหล็กก้านวาวก็แล้วกันนะ คมครับคมและแข็งมากนะครับ วันนี้อยู่บ้านไม่ได้เอาไปทดสอบทดลองอะไรให้ดูนะครับนะก็เป็นมีดสะสมของลูกชายนะครับนะ ก็เป็นทรงสวยเลยนะครับนะเนี่ยทรงมีดแล่เลยครับนะก็พอเหมาะมือนะครับนะ กระทัดรัดนะครับเนี่ยอยู่ในอุ้งมือนะครับนะใช้ปาดใช้เฉือนใช้แทงได้นะครับ ไม่ด้ามไม่ใช่ว่าด้ามใหญ่มากนะครับนะก็เป็นมีด ที่ว่า ขนาดเล็กนะครับนะขนาดเนี้ยนะใบนี่น่าจะประมาณสัก4 นิ้วเนี่ยครับนะ4 นิ้วนะเมื่อก่อนผมเคยเอามาขาย แต่ว่ามันเป็นของนอกนะครับอันนี้เป็นของ Made in Thailand เลยนะครับนะอันนั้น คราวก่อนนี่เป็น สั่งต่างประเทศมานะครับนะ ก็สวยงามมากนะครับนะสวยงามเลยครับนะ
ด้ามเขาควายครับ
ด้ามนี่ก็เป็นเขาควายนะครับไม่ใช่ไม้นะครับอันนี้เป็นเขาควายนะครับนะ เนี่ย มีหมุด3หมุดนะครับนะ เป็นหมุด3หมุดนะครับ หมุดนี่รู้สึกจะตอนนั้นยังมีไทเทเนียมอยู่เนี่ยนะเป็นแท่ง นะครับ งามนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นหนังแท้นะครับเย็บนะครับเย็บแล้วก็มีเป๊กนะครับ กันหลุดนะครับเย็บอย่างดีเลยแหละเนี่ยนะครับมีที่ ล็อกมันด้วยนะครับ นี่อย่างนี้เลย นี่เลยนะ พกไปไหนก็ได้ใส่ในนี่ก็ได้ครับใส่ใน ถุงเท้าก็ได้พกซ่อนเลนนะครับนะ อันตรายเหมือนกันนะครับอันนี้คมกิ๊บเลยครับใส่เนี่ยไม่เห็นละ นะ <laughs> ใส่นี่ก็ได้ในกระเป๋าเนี่ยครับ มิดชิดนะฮะ ก็อยากได้ก็อ้าวเปิดเองแล้วแหมมันเป็นยังไงนะผีหลอกบ้างเมืองไทยด้วยโลกเปิดเมื่อกี้ไม่ออกนะ
ใช่
ออกเองนะ
เออมันออกเองเลย
ไม่ได้ใช้ไม่ได้เปิดปิดนาน มันอันนี้เองตีกลับไหม ครับ เนาะ สงสัย
เออ
<laughs> อ่ะดีแล้วก็ดี นึกว่ามันเสียก็มีหลายเล่มอยู่นะครับนะก็สั่งมาได้นะครับเนี่ยครับมีเก็บไว้นะครับเนี่ย <laughs> เรียบร้อยเลยครับนะ
อันนี้ลูกชายเลี้ยงเองเลยนะเนี่ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เล่มนะครับ10 เล่ม
เอาไว้ให้แกสักสามเล่มนะ
เอาไว้2เล่มพอแล้ว เอาไว้2เล่มเดียวก็พอแล้วมั่ง เล่มเหมือนกันหมดนะครับเหมือนกันหมด ทรงเดียวกันหมดนะครับ นี่ครับ ทรงเดียวกันหมดไม่ต้องเลือกนะครับอย่างดีเลยแหละอันนี้นะ
ใช่
หายากเนี่ยอันนี้ รู้สึกจะหนักหน่อย ก็ สวยๆทั้งนั้นนะสวยๆทั้งนั้น 1,000 บาทพร้อมส่ง <laughs> ไม่เอาเยอะนะ 1,000 บาทพร้อมส่งเมื่อก่อนเขาก็ซื้อมา หลายร้อยเหมือนกันอันนี้นะครับ ก็เก็บไว้นานแล้วครับเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้อะไร
อันนี้ก็ ใส่ซองหนังแท้เลยนะ
ใส่ซองหนังแท้เลยครับ โอ้นี่อยู่ปนกับโฉนดนะ โอเค ได้ครับ ก็ สนใจก็สั่งมานะครับนะ 0899547220 นะครับ ไลน์ก็ เพิ่มไลน์ทางโทรศัพท์นะครับ ไลน์ก็ 0863780810 นะครับนะ เดี๋ยวว่างๆนะครับว่างๆจะเอาไปทดสอบให้ เผลอๆเดี๋ยวผมจะเอากกขาหมูให้ดู
สงสารนะมันเล็ก
เนี่ยที่ตอกหลังเอาสิป้งป้งเนี่ยทำไก่ได้ทำไก่ได้เลยละทำไก่เป็นตัวได้เลยนะ
อันนี้มันเป็นมีดแล่เนาะ
เป็นมีดแล่นะครับคมนะครับนะใช้เลาะหนังเลาะอะไรเนี่ยครับ ก็ วันนี้ก็อำลาก่อนนะครับนะมีอยู่10เล่มนะครับนะ10เล่มเหมือนกันหมดนะครับเหมือนกันหมดนะครับรับประกันคุณภาพทุกเล่มนะครับนะ10เล่มเนี่ยของลูกชาย เหลือ9เล่ม9เล่มปล่อยได้9เล่มโอเคครับ วันนี้ช่างแกะขออำลาก่อนนะครับสวัสดีครับ